ก็เป็นอันจบประเด็นที่2นะครับต่อไปประเด็นที่3นะ ประเด็นที่3ใส่เลข3ไว้ตรงนี้นะประเด็นที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัญญาราธนังนะอัญญาก็คืออรหัตผลอัญญะเนี่ยเป็นชื่อของอรหัตผลนะครับดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวซึ่งการตั้งอยู่ในอรหัตผลด้วยการกระทำทีเดียวนะด้วยการกระทำเพียงครั้งแรกนะวทามิกล่าวณเนี่ย นาหังณอาหัง เราย่อมไม่กล่าว ซึ่งการตั้งอยู่ในอรหัตผลเนี่ยอัญญะ แปลว่าอรหัตผล อาราธนังนะ อันนี้ก็คือการดำรงอยู่หรือการไปตั้งอยู่ในอรหัตผลด้วยการทำเพียงครั้งแรกหรือการทำทีเดียว ต้องทำหลายเรื่องและหลายครั้งจึงจะไปตั้งอยู่ในอรหัตผลได้นั่นเองอย่างนี้นะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าว ซึ่งการตั้งอยู่ในอรหัตผลด้วยการทำเพียงครั้งแรกเท่านั้น อภิจะภิกขเว อนุปุพพสิกขาอนุปุพพกิริยา อนุปุพพปฏิปทาอัญญาราธนาโหติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง การตั้งอยู่ในอรหัตผลย่อมมีด้วยการศึกษาตามลำดับด้วยการกระทำตามลำดับด้วยการดำเนินตามลำดับอนุปุพพะแปลว่าตามลำดับเป็น step step ไป นะตามลำดับสิกขาด้วยการสิกขาตามลำดับ อนุปุพพกิริยาด้วยการกระทำไปตามลำดับเป็น step step จะกระโดดข้ามขั้นไม่ได้เดี๋ยวหล่นนะ อนุปุพพะปฏิปทาด้วยปฏิปทาตามลำดับตามลำดับอย่างนี้นะครับนะและพระองค์ก็ทรงแสดง อนุปุพพะสิกขาอนุปุพพกิริยาอนุปุพพปฏิปทาในสูตรนี้เป็นตัวตั้งขึ้นมาว่าเป็นยังไง กถัญจะภิกขเวอนุปุพพสิกขา อนุปุพพกิริยาอนุปุพพปฏิปทาอัญญาราธนาโหติดูก่อนภิกษุทั้งหลายการตั้งอยู่ในอรหัตผลย่อมมี ด้วยการศึกษาตามลำดับด้วยการกระทำตามลำดับด้วยปฏิปทาตามลำดับเป็นอย่างไรนะ อิทะภิกขเวสัทธาชาโตอุปสังกมติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้นะมีศรัทธาเกิดแล้วย่อมเข้าไปหานะก็เริ่มต้นจากศรัทธา ต้องทำศรัทธาให้เกิดนะ ศรัทธาตัวหลักในศาสนาก็คือเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อว่าตนนั้นเกิดจากอวิชชาคือความไม่รู้ผู้รู้คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เราลูกศิษย์เป็นผู้ไม่รู้ ต้องมีศรัทธาอย่างนี้ก่อนเป็นศรัทธาเกิดแล้วนะพอศรัทธาเกิดก็เข้าไปหาเนี่ยก็เป็น step step ไปนะครับก็จะเป็น step เราก็เขียนเป็นลำดับไปก็ได้นะหรือจะเขียนเป็นไทยก็ได้ในบาลีท่านก็จะแยกประโยคไว้ให้ อันที่หนึ่งก็คือมีศรัทธาเกิดนะครับมีศรัทธาเกิดก็แน่นอนพอศรัทธาเกิดเราไม่รู้นี่จะอยู่อย่างไม่รู้ก็กระไรอยู่ ท่านเป็นผู้รู้เราก็ต้องเข้าไปหาผู้รู้นะครับ ก็จะเป็น step ต่อมา อุปสังกมันโตปะยิรุปาสติเมื่อเข้าไปหาก็ย่อมเข้าไปนั่งใกล้เข้าไปใกล้ๆเข้าไปหาแล้วก็เข้าไปใกล้ๆเพราะว่าอยู่ไกลๆนี้จะไม่ได้ฟังเราต้องเริ่มต้นจากเป็นคนไม่รู้พอไม่รู้ก็ต้องหาความรู้ ท่านเป็นผู้รู้เราก็ต้องเข้าไปหาท่านเข้าไปนั่งใกล้ๆจะได้ฟังชัดๆนะอย่างนี้ถ้าไม่ชัดจะได้สอบถามท่านได้จะได้เก็บประโยคคำพูดต่างๆมาให้ครบอย่างนี้นะครับ ต่อไปลำดับต่อมาปะยิรุปาสันโตโสตังโอดหติเมื่อเข้าไปหาแล้วก็เงี่ยโสตลงสดับนะ โอดหติแปลว่าเงี่ยลงหรือวางลงซึ่งโสตะวางหูลงนะวางหูลงพร้อมที่จะฟังไม่ได้เอาหัวสมองหรือความรู้หรือทิฏฐิมาด้วยเพราะว่าเริ่มต้นจากศรัทธาเกิดแล้วศรัทธาเกิดนี่หมายถึงว่าเรา เชื่อมั่นว่าท่านเป็นผู้รู้ส่วนเราไม่รู้ประมาณนี้นะครับก็เรื่องทิฏฐิก็ตัดออกไปแล้วนะ ก็เงี่ยโสตสดับไม่ได้เอาทิฏฐิมาด้วยไม่ได้ เอาความรู้ของตัวเองมาถกเถียงหรือว่ามีมาวิพากษ์วิจารณ์คำสอนของท่าน นะ ต่อมานะครับก็เป็นลำดับไปนะเราก็เขียนเป็นเลขไปเลยก็ได้เขียนเป็นไทยก็ได้อันนี้ผม แยกเป็นประโยคบาลีไป โอหิตะโสโตธัมมังสุนาติ เมื่อเงี่ยโสตลงแล้วนะมีโสตะอันเงี่ยลงย่อมฟังพระธรรมย่อมฟังธรรมเทศนาเงี่ยโสตลงก็ต้องฟังธรรมตั้งใจ พอตั้งใจต้องตั้งใจฟังธรรมนะดูว่าท่านแสดงธรรมอะไรบ้างธรรมก็คือเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่เรื่องธรรมะต่างๆนะครับ ต่อไป5ก็สุตวาธัมมังทาเรติขันฟังแล้วก็ทรงจำธรรมเอาไว้ฟังก็ทรงจำไว้ จำทำให้คล่องปากขึ้นใจนะท่องสวด ท่องบนบ่อยๆนึกบ่อยๆอะไรก็ว่าไปให้มันคล่องนะครับพอคล่องแล้วทรงจำได้คล่องแล้วก็ทัตตานังธรรมานังอัตถังอุปปริคติย่อมใคร่ครวญซึ่งเนื้อความแห่งธรรมที่ได้ทรงจำเอาไว้แล้ว นะฉะนั้นการฟังธรรมเรียนธรรมะนี่ต้อง ทรงจำไว้นะครับเช่นอริยสัจสี่ก็ต้องจำให้หมดจำทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างนี้เป็นต้นขันธ์ห้ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์อะไรพวกนี้นะครับ ท่านแสดงยังไง ก็ จำมาจำแล้วก็สวดท่องนึกบ่อยๆให้คล่องนะพอคล่องแล้วก็ ใคร่ครวญพิจารณาอัตถะหรือเนื้อความหรือตัวสภาวะนะ ให้ทะลุตัวหนังสือไปให้ทะลุคำพูดไปเพราะคำพูดเป็นสื่อเฉยๆสื่อให้เข้าใจสภาวะที่มีอยู่เป็นอยู่เป็นสัจจะอยู่นั่นแหละ เพราะว่าตามหลักเราก็รู้อยู่แล้วพระพุทธเจ้าประกาศสัจจะและเราเป็นผู้ไม่รู้ท่านเป็นผู้รู้อย่างนี้เราก็ตั้งไว้ตั้งแต่ศรัทธาชาโตอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็อัตถังอุปปริคโตธัมมัง ธัมมานิชานังคมันติ เมื่อใคร่ครวญซึ่งเนื้อความเหมือนพิจารณานึกหรือว่าไตร่ตรองหรือว่าฝึกสติสัมปชัญญะ แล้วก็เปรียบเทียบ ธรรมะที่ได้ฟังมาเทียบกับความจริงที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยนะธรรมทั้งหลายก็ย่อมทน ต่อการเพ่งนิชานังแปลว่าการเพ่งการเพ่งก็คือการมองดูการแลดู การมองดู การมองดูก็คือลักษณะของคนมีสติมีปัญญาแล้วก็มองดู สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในกายในใจในโลกเปรียบเทียบกับธรรมะที่ได้ฟังและจำมาเทียบกันนะอย่างนี้นะ จำมาว่าโลกเป็นทุกข์เนี่ยแล้วก็มา เพ่งมองดูธรรมก็จะทนซึ่งการเพ่งหรือการมองดูนะถ้าไม่มองดูมันก็ไม่เห็นมันก็ได้แต่ตัวหนังสือ แต่ถ้ามามองดูความจริงแล้วเทียบกับตัวหนังสือหรือว่าตัวสื่อที่ฟังมามันก็เทียบกันก็ลงกันเรียกว่าทนซึ่งการเพ่งการมองดูนิชานัง นิยมแปลว่าการเพ่งชานังแปลว่าการเพ่งนะการเพ่งในทางธรรมะก็คือการมองดูแลดูเหลียวดูนั่นแหละมองดูธรรมะจะมองดูธรรมะก็ให้เรารู้จักเครื่องมือในการมองดูก็คือตัวสติปัญญาโดยเฉพาะตัวปัญญามองดู ธรรมนิชานขันติยาสติฉันโดชายติ นะเมื่อ ธรรมทั้งหลายนะทนต่อการเพ่งนะเมื่อมีการทนต่อการเพ่งธรรมอยู่สติแปลว่ามีอยู่นะครับอันนี้ก็เมื่อมีการทนต่อการเพ่งพิสูจน์ธรรมะเห็นธรรมะตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นจริงทุกประการดังนั้น ฉันโดชายติฉันทะก็จะย่อมเกิดขึ้นอันนี้ก็คือกัตตุกัมยตากุศลฉันทะ ฉันทะที่เป็นกุศลที่มีความต้องการที่จะทำนะเป็นกุศล กุศลฉันทะนะครับท่านเขียนชื่อเป็น คำศัพท์ทางเทคนิคนะเราควรจะจำไว้เช่นเดียวกันก็คือ กัตตุกัมยตากัตตุ กัมยตา นะ กุศลฉันทะนะครับอันนี้ยาวนิดหนึ่งแต่เป็นศัพท์ทางหนังสือคือฉันทะที่เป็นกุศลเป็นกุศลชั้นสูง เป็นกุศลชนิดที่ มีความใคร่ที่จะทำหรือต้องการที่จะสร้างต้องการที่จะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยความเพียรเป็นความเพียรบริสุทธิ์นั่นเองนะฉันทะตัวนี้ก็จะเอามาแทนตัณหานั่นแหละแต่เดิมพวกเราใช้ชีวิตตามตัณหาและทิฏฐิ พอมีทิฏฐิมีตัณหามันก็ใช้ชีวิตไปตอนนี้เริ่ม มีศรัทธาคือเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามาฟังธรรมทรงจำธรรมะแล้วก็เพ่งพินิจมองดู เห็นตรงตามธรรมก็เกิดฉันทะขึ้นมาเป็นกุศลฉันทะ นะครับ กัตตุกัมยตาฉันทะกุศลฉันทะกุศลธรรมฉันทะก็มีหลายชื่ออันนี้เขียนยาวๆไปเลย <laughs> เป็นศัพท์เทคนิคไปเลยนะครับเราจะได้จำไว้ตั้งแต่ต้นนะครับอันนี้คือฉันทะเกิดนะครับฉะนั้นฉันทะนี้จะเกิดหลังจากมีปัญญาเป็นของตัวเองบ้างเล็กน้อย ก็คือได้เห็นธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้จาก ที่เราทรงจำมานะบางคนทรงจำมาได้เยอะแต่ว่าปัญญาไม่เกิดก็ยังไม่ได้ ฉะนั้นปัญญาก็ต้องเกิดระดับหนึ่งนะได้เห็นว่าที่เรียนมาเนี่ยโอ้เป็นจริงดังนั้นไม่ได้เรียนมาไว้เต็มสมุดเฉยๆไม่ได้เรียนมาเปลืองสมองเฉยๆเรียนของจริงนี่เองนะอย่างนี้ทำนองนี้อันนี้ก็คือธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งนะครับเมื่อธรรมทนต่อการเพ่งและฉันทะก็จะเกิด นะก็ต่อไปก็จะเป็นฉันทะชาโตอุตสาหตินะครับเมื่อ ฉันทะเกิดแล้วก็จะมีความอุตสาหะนะมีความเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยเป็นความเพียรที่บริสุทธิ์ตรงตามสภาวะธรรมจริงๆความเพียรที่บริสุทธิ์ก็คือไม่มีทิฏฐิ เข้ามาประกอบไม่มีตัณหาหรืออยากเข้ามาประกอบนะครับ คนปฏิบัติธรรมแรกๆนี่บางทีทิฏฐิก็เอาไปกินหรือบางท่านก็อยากบรรลุก็ตัณหาเอาไปกินนะครับมันก็ไม่ค่อยได้ผล ก็ต้องทำให้ถึงจุดนี้นะ ให้รู้ว่าธรรมะก็เป็นธรรมะของมัน ทิฏฐิตัดออกนะครับยังมีอยู่ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าตกอยู่ภายใต้อำนาจมัน ตัณหาก็วางไว้เป็นทุกขสมุทัยไป นะส่วนเราก็มาเดินมรรคมีฉันทะ เกิดขึ้นพอฉันทะเกิดก็จะอุตสาหะคือมีความอุตสาหะ พยายามไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยนะครับพอมีความพยายามไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยกำลังจิตก็จะเยอะและสามารถที่จะมีปัญญาพิจารณา ให้เห็นความเป็นจริงของสิ่งต่างๆจนยอมรับสิ่งต่างๆได้นะถ้าไม่มีอุตสาหะไม่มีกำลังความเพียรเพียงพอนี้นะจิตใจของเรามันไม่กล้าที่จะยอมรับความเป็นจริงเพราะความเป็นจริงคือทุกข์นั่นแหละคือเจ็บป่วยคือเป็นโรคคือยังไงก็ต้องตายอย่างนี้นะ ถ้ากำลังไม่พอจริงๆนี่มันเบือนหน้าหนีนะมันไม่หันหน้ามาตุเลติตุเลติก็คือชั่งตวงหรือพิจารณา นะอันนี้ก็ต้องอาศัย อุตสาหะนะก็คือความเพียรพยายามที่มั่นคงกล้า ไม่ท้อถอยไม่ถอยกับความเป็นจริงนะทีนี้จะกล้าทำอย่างนี้ต้องมีฉันทะคือความ พอใจรักที่จะทำ มีกัตตุกัมยตาฉันทะจะมีกัตตุกัมยตาฉันทะนี่ต้องเข้าใจธรรมะระดับหนึ่งว่ายังไงธรรมะต้องเป็นอย่างนี้จะเข้าใจธรรมะจะต้องพิจารณา สิ่งที่เกิดขึ้นมามองดูให้เห็นความจริงเทียบกับ คำสอนที่เราฟังมาที่เราจำไว้อย่างแม่นๆเลยนะฉะนั้นถ้าเทียบแล้วลงกันมันจะแม่นบางคนก็เห็นสภาวะธรรมแต่ว่าความรู้ที่เราท่องไว้จำไว้มันไม่ค่อยมีมันก็ไม่ค่อยลึกบางคนมีแต่ความรู้ที่ท่องไว้ แต่ว่าไม่เห็นมัน ก็ไม่ลึกอย่างนี้นะฉะนั้นจะต้องมีทั้งสองอย่างเลยเพราะเราเป็นแนวสาวกนะครับอย่างนี้นะ บางท่านจะปฏิบัติเยอะก่อนก็ได้ก็ต้องมาฟังให้มันลงกันบางท่านฟังมาก่อนก็ได้แล้วต้องไปปฏิบัติให้มันลงกัน จึงจะเข้าถึงตรงนี้นะ อันนี้ตุเลติก็คือปัญญาพิจารณา ให้เห็น สภาวะทั้งหลายล้วนเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวไม่เป็นตนนะครับ พอรู้จักสภาวะธรรมทั้งหลายอย่างนี้แล้วนะครับจึงจะสามารถตั้งความเพียรอย่างแท้จริงขึ้นมาได้ว่าเราไม่ไปทางอื่นแล้วต้องมุ่งไปนิพพานอย่างเดียวตุลยิตวาปะดหตินะครั้น พิจารณาแล้วอย่างสมบูรณ์นะไม่มีอะไรที่ไม่ถูกพิจารณา เมื่อพิจารณาอย่างสมบูรณ์แล้วโลกก็คงอยู่ไม่ได้ที่เป็นที่พึ่งได้ก็มีแต่นิพพานอย่างเดียว โลกก็คงมีแต่ทุกข์นะถ้าพิจารณาจริงๆก็เห็นชัดอยู่นะครับ นะที่จะไม่มีทุกข์ก็มีแต่นิพพานอย่างเดียวก็ต้องปะทหติก็ตั้งความเพียรถูกต้อง ตั้งความเพียรที่จะไปนิพพานคือมุ่งไปนิพพานอย่างเดียวนะครับพอมุ่งไปนิพพานอย่างเดียวก็ จะเป็นขั้นสุดท้ายก็คือมีตนส่งไปแล้วมีจิตส่งไปที่นิพพาน ถ้าจิตส่งไปที่นิพพานยินดีนิพพานนี่แหละจึงจะได้ไปนิพพาน แต่ว่าการที่จิตจะยินดีนิพพานหรือว่าเอนเอียงไปนิพพานเนี่ยจะต้องมีปัญญามาตั้งแต่ต้น นะครับอย่างนี้ ปะหิตัตโตสมาโน เมื่อบุคคลมีตนตนคือจิตนะมีตนส่งไปแล้วมีตนมีจิตมุ่งไปทางนิพพาน หลังจากได้พิจารณาสังขารแล้วว่ามันมีแต่ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวตนมีแต่ทุกข์โทษภัยต่างๆในวัฏฏะไม่ควรอยู่แล้วนะ จิตก็ไม่มาทางโลกแล้วส่งไปนิพพานนี่แหละ กาเยนะเจวะปรมัง สัจจังสัจฉิกโรติย่อม กระทำให้แจ้งซึ่งบรมสัจจะด้วยกายอันนี้แหละจึงจะกระทำให้แจ้งซึ่งบรมสัจจะก็คือพระนิพพานพระนิพพานนี้เป็นปรมังสัจจังสัจจะมีสี่นะ แต่ว่าสัจจะที่เป็นสูงสุดนะสูงสุดในบรรดาสัจจะก็คือนิพพานจะทำให้แจ้งด้วยกาย ปัญญายะจะนังอติวิชชะปัสสติแล้วก็ เห็นแบบแทงตลอดซึ่ง สัจจะนั้นด้วยปัญญานะ สัมผัสด้วยกายคือนามกายด้วยจิตด้วยเจตสิกเพราะจิตเจตสิกเป็นตัวรู้นะก็มรรคจิตเกิดนั่นเอง ฉะนั้นพอมีตนส่งไปแล้วตรงนี้ก็คือมรรคเกิดนั่นเองนะมรรคจิตเกิด ได้ สัมผัสกับพระนิพพานและ เห็นแบบแทงตลอดอติวิชชะนะแทงตลอดด้วยปัญญาปัญญาตัวนี้ก็จะมีนิพพานเป็นอารมณ์เหมือนกับกายอันอื่นนั่นแหละแต่แทงตลอดสัจจะสี่ด้วยนั่นเองนะครับทำตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอันจบนะจบเท่านี้12ขั้นตอนด้วยกันนะท่านไปเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนเป็นขั้นบันไดไปเลย นะ นี่แหละคือการตั้งอยู่ในอรหัตผลเนี่ย ไม่ได้มาจากการกระทำครั้งเดียวไม่ได้มีศรัทธาครั้งเดียวไม่ได้เข้าไปหาครั้งเดียวไม่ได้ฟังครั้งเดียวไม่ได้ทรงจำ ท่องสวด พิจารณาเนื้อความครั้งเดียวต้องทำหลายๆรอบหลายๆครั้งนั่นเองท่านจึงใช้คำข้างต้นว่านาหังภิกขเวอาดิเกเนวะอัญญาราทนังวดามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวซึ่ง การตั้งอยู่ในอรหัตผลด้วยการทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ต้องทำหลายๆครั้งนะทำบ่อยๆทำหลายครั้งนะครับนะก็เริ่มต้นจากศรัทธาจบที่มรรคปัญญานะนี่ ตัว ศรัทธาเป็นตัวเริ่มต้นนะครับนะแล้วก็มรรคปัญญาเนี่ยเป็นตัวที่จะแทงตลอดนะอย่างนี้นะครับ แต่นิพพานนั้นเป็นอารมณ์ของทั้งจิตทั้งเจตสิกหมดนั่นแหละแต่ตัวที่จะแทงตลอดจริงๆก็คือตัวปัญญานะเริ่มต้นที่ศรัทธา เชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อว่าเราไม่รู้ท่านรู้ท่านเก่งกว่าเรา เรา ไม่ฉลาดท่านฉลาด <laughs> ท่านรู้ทุกเรื่องเราไม่รู้สักเรื่องอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เข้าไปหาแล้วก็ตามกระบวนการนี้หลายๆรอบหลายๆครั้งนะครับ พระองค์ก็ตรัสฝ่ายตรงข้ามว่าสาปินามะภิกขเวสัทธานาโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าหากว่า ศรัทธาแม้นั้นไม่ได้มีแล้วนะถ้าหากศรัทธาไม่ได้มี ดังเช่นภิกษุอัสสชิกับปุณณพสุกะเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าพูดอย่างหนึ่งว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไร ฉันมื้อเย็นมันไม่ดีนะ ฉันมื้อเดียวดีกว่านะ สุขภาพร่างกายดีได้อานิสงส์5พวกนั้น เหมือนจะทำตัวเหมือนเก่งกว่าพระพุทธเจ้านั่นแหละบอกว่าข้าพระองค์ก็ ชัดตั้ง3มื้อก็ได้เหมือนกันแหละว่างั้นอันนี้มันเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้วนี่คือศรัทธาไม่มี นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าศรัทธาแม้นั้นไม่ได้มีแล้วศรัทธาคือเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่เชื่อตัวเองเชื่อว่าท่านเก่งกว่านั่นเองนะ ตัมปินามะภิกขเวอุปกัมมนังนาโหสินะการเข้าไปหา แม้นั้นก็ไม่ได้มีแล้วก็เรียงลำดับนั่นเองนะครับศรัทธา เข้าไปหาไม่ได้มี สาปินามะปะยิรุปาสนาการเข้าไปนั่งใกล้ไม่ได้มี ตัมปินามะภิกขเวโสตาวทานังนาโหสินะ การทรงจำ สิ่งที่ได้ฟังเอาไว้แล้วไม่มีก็พวกนี้ไม่มีนะธรรมัสสวนังนาโหสิ การฟังธรรมไม่มีอย่างนี้นะครับการเข้าไปนั่งใกล้ไม่มีการเงี่ยโสตพร้อมที่จะสดับพร้อมที่จะฟังไม่มีการฟังพระสัทธรรมไม่มีสาปินามะภิกขเวธัมมทารณาโหสิธัมมทารณานาโหสิ นะการทรงจำธรรมะไม่มี สาปินามะภิกขเวอัตถุปปริคตานาโหสิ การใคร่ครวญซึ่งเนื้อความ แห่งธรรมที่ได้ทรงจำจนคล่องปากขึ้นใจแล้วไม่ได้มี นะจำท่องก็ท่องไปงั้นแหละไม่พิจารณาเนื้อความไม่เปรียบเทียบเนื้อความนะ ไม่มี สาปินามะภิกขเวธัมมนิชฌานขันตินาโหสิ นะ ถ้า อัตถุปปริขาไม่มีนะ ธัมมนิชฌานขันติไม่มีนะ ก็การ ลงกันกับการเพ่งพิจารณาธรรมนะ ธรรมที่ทนต่อการเพ่งเพ่งแล้วพิจารณาแล้วมองดูแล้วก็เหมือนเดิม นะ เห็นตรงตามพระพุทธเจ้าแสดงคำบาลีเหมือนเดิม ดูเท่าไหร่ก็ยังเหมือนเดิมตลอดอย่างเงี้ยนะถ้าอันนี้มันไม่มีมันก็ไม่ได้เหมือนกัน อย่างนี้นะครับนะโสปินามะภิกขเวฉันโดนาโหสิ ฉันทะแม้นั้น กัตตุกัมมตากุศลฉันทะไม่มีโสปินามะภิกขเวอุสสาโหนาโหสิ อุตสาหะนะความเพียรพยายามอย่างบักบั่นเต็มที่ไม่มี นะแล้วก็ ตุลนาการพิจารณาอย่างสมบูรณ์แบบด้วยปัญญาไม่มีตัมปินามะภิกขเวปทานังนาโหสิ การตั้งความเพียรที่เป็นหลักมุ่งตรง ต่อนิพพานเอา ทั้งชีวิตจิตใจนี้ไปนิพพานไม่ไปทางโลกต่อแล้วไม่อยากจะมีชีวิตใหม่แล้วตั้งไปนิพพานอย่างเดียว ถ้าแบบนี้ไม่มีปทานังไม่มี วิปติ ปันนาถภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเช่นนั้นนะหรือว่าเธอทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้วิปติปันนาเป็นผู้ปฏิบัติผิดนะปฏิปันนาแปลว่าปฏิบัตินะวิก็คือปฏิบัติผิดนะ เธอทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติผิดมิจฉาปฏิปันนาถะเธอทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติผิดมิจฉาวิก็คือมันไม่ถูกมันคลาดเคลื่อนปฏิบัติคลาดเคลื่อนปฏิบัติผิด กีวะดูเรวิเมภิกขเวโมฆะปุริสาอปกันตาอิมัสมาธรรมวินยาดูก่อนภิกษุทั้งหลายโมฆะบุรุษทั้งหลายเหล่านี้ นะ กีวะดูเรวะอิเม อิเมเหล่านี้โมฆะบุรุษทั้งหลายเหล่านี้ เป็นผู้ที่ก้าวออกไปแล้วจากธรรมวินัยไกลแสนไกล กีวะดูเรวะนะไกลแสนไกลทีเดียวไกลเท่าไหร่บอกไม่ถูกเลยนะออกไปไกลมากนะ โมฆะบุรุษเหล่านี้ก็คือกลุ่ม พระอัสสชิปุณณพสุกะที่เริ่มต้นจากนู่นแหละนะศรัทธาไม่มีนะ บอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่างี้ไปบอกอย่างอื่นเนี่ยถือว่าตนเก่งนะอันนี้ไม่มี ขนาดอันข้อแรกนี่ยังไม่มีนะคนเขามีข้อแรกบางทีเขายังไม่ได้ข้อสุดท้ายนะ คนนี้ข้อแรกยังไม่มีเลย พอเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติคลาดเคลื่อน ปฏิบัติผิด แล้วก็เป็นผู้ที่ ก้าวออกไป จากธรรมวินัยนี้ไกลแสนไกลนะกีวะทูเรไกลเพียงไรก็หมายถึงมันไกลมากไกลจน เรียกว่า ห่างมากนะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ประเด็น ของธรรมเทศนาประเด็นที่3ก็คือกล่าวถึงการตั้งอยู่ในอรหัตผล ไม่มีด้วยการกระทำเพียงครั้งแรกต้องทำหลายๆครั้งและทำหลายๆอย่าง ในที่นี้ท่านแสดง12อย่างด้วยกันนะครับนะท่านก็จดไว้เป็นภาษาบาลีก็ได้เนี่ยนะเอาคำข้างล่างเนี่ยมาจะจดเป็นมันก็จะเป็นภาษาแบบ ภาษาคำนามนะประโยคข้างบนนี้จะเป็นเหมือนภาษาที่เรียกว่าจากอันนี้ไปอันนี้จากอันนี้ไปอันนี้นะครับ ข้างล่างนี้ศรัทธา คือความเชื่อมั่นปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอุปกัมมนังการเข้าไปหา ปาจิรุปาสนาเข้าไปนั่งใกล้โสตาวทานังการเงี่ยโสตพร้อมที่จะฟัง ธรรมัสวนังการฟังพระธรรม ธรรมธารณาทรงจำธรรม อัตถุปปริคตา การพิจารณาใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรม ธรรม นิชฌานขันติธรรมทนต่อการเพ่งพินิจ ฉันโดฉันทะที่เป็นกัตตุกัมมตากุศลฉันทะอุตสาโหความอุตสาหะตุลนาปัญญาพิจารณาโดยรอบด้านปทานังการ ตั้งความเพียรที่เป็นหลักมุ่งตรงต่อนิพพาน ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็เป็นผู้ปฏิบัติคลาดเคลื่อนเป็นผู้ปฏิบัติผิดนะ ถ้าทำตามนี้ก็ปฏิบัติถูกต้อง เริ่มต้นจากศรัทธาก่อนเลยนี่แหละนะฉะนั้นตัววัดความถูกต้องก็คือศรัทธาเกิดนั่นแหละเป็นตัววัดนะครับ